ยืนยันวันเฮงป้องกันแชมป์โลก สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ จากกรณีที่เกิดความสับสน เจ้าน้อยวันเฮง ห้าดาวยิม แชมป์โลกรุ่นมินิมัมเวทของ WBC ชาวไทย จะขึ้นป้องกันตำแหน่งครั้งต่อไปกับคู่ปรับเก่า ทัตสึยะ ฟูกูฮาร่า อดีตแชมป์โลกรุ่นมินิฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี โอ ชาวญี่ปุ่น ว่าจะขึ้นชกในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หรือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนั้น ล่าสุดทางเสี่ยตังปิยรัตน์วชิระรัตนวงศ์ได้ออกมายืนยันว่าทางเพชรยินดีนั้นมีคิวให้นักชกในสังกัดได้เคลื่อนไหวทั้งสองวันจริงๆ แต่จะเริ่มด้วยทางเพชร ซี พี เอฟ อดีตแชมป์โลกเยาวชน WBC Young World รุ่นฟลายเวท แชมป์เยาวชนเฉพาะกาล Interim WBC Young รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท และแชมป์เยาวชนเข็มขัดเงิน WBC Young Silver รุ่นแบนตัมเวท ซึ่งจะกลับมาอีกครั้งหลังจากที่พลาดท่าพ่ายคะแนนทาคุยะอิโนอุเอะในการชิงแชมป์เฉพาะกาลรุ่นแบนตัมเวทของ WBC ที่ว่างเมื่อปลายปีที่ผ่านมา โดยในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่จะถึงนี้ทางเพชรนั้นจะขึ้นชิงแชมป์ โอ พี บี เอฟ Silver รุ่นแบนตัมเวทที่ว่างกับคู่ปรับเก่าชาวอินโดนีเซีย นิกกี้จอแดน เนียงโกลัน ที่เคยเดินทางมาชิงแชมป์เยาวชนเข็มขัดเงิน WBC Young Silver รุ่นแบนตัมเวทจากเพชรมาแล้วเมื่อราว สอง ปีครึ่งที่ผ่านมาที่สยามพาราไดซ์เอนเตอร์เทนเมนต์เซ็นเตอร์งามวงวาน ซึ่งครั้งนั้นเพชรเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ หก อย่างไรก็ตาม สามไฟต์ล่าสุดของนิกกี้นั้นก็ชนะรวด โดยไฟต์สุดท้ายนั้นเป็นฝ่ายชนะคะแนนยุทธภูมิ สิทธิ์สุทธิพันธ์นักชกชาวไทยในกำหนด หก ยกเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา โดยการชิงแชมป์ โอ พี บี เอฟ Silver ของเพชรในครั้งนี้นั้นจะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง ยี่สิบแปด เอส ดี ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยคู่มวยในรายการนี้จะทำการตรวจร่างกายชั่งน้ำหนักอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่โรงพยาบาลชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลย่านหนองแขมตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนรายการวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนั้นจะเป็นคิวของวันเฮง ห้าดาวยิมที่จะขึ้นป้องกันแชมป์โลกรุ่นมินิมัมเวทของ WBC กับทัตสึยะ ฟูกูฮาร่าคู่ปรับเก่าอดีตแชมป์โลกมินิฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี โอ ชาวญี่ปุ่นที่จังหวัดชลบุรี โดยรายการนี้ทางช่อง เจ็ด เอส ดี จะรับหน้าที่ในการถ่ายทอดสดเหมือนเดิมตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึง สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนั่นเอง